นี่พาพี่อุ๋งอิงเร็ว
เปิดช่องนี้
นี่กินข้าวโพดอยู่
สวัสดีจ้าดิ
ไม่บีอยู่นู่นไม่บีลูกสาวมาหาเนี่ย
ยาหมอสวัสดีค่ะอันนี้สวัสดีค่ะเรียกสวัสดีค่ะฟ้าอีกแล้วฟ้าทั้งวันเลยสวัสดีพี่อุ๋งอิงยัง
จ้า
เจ้าสวยเร็ว เจ้าสวยพี่ก่อน
อุ้ยอะไรอยู่ข้างบนน่ะ ทุกคนหันไปเลยไม่มีใครหันเลยสักคนงงมาก
แม่ไปด้วยไหม
ไปอุ๋งอิงมาแล้วอลิสนี่นี่
มาไล่สองหมื่นทีมาเลย
อะไรนะ
ดูพี่อุ๋งอิงอุ้มแหละเหมือนกลัวไหมลูก กลัวเหรอ
เอากลัวเหรอลูก
กลัวเหรอ
กลัวหมาเหรอ
ไม่กลัวไม่กลัว
วันนี้เศร้าเด้อไทยไอ้ผมไทยน้ำแน่ครับผม
วันนี้เขายังไม่ได้คลิป
ยังไม่ทันได้ไทยน้ำมือครับ
ไปเจอพี่เปิ้ลยัง
ได้มาได้หลายก็คนอีก
ได้ชุดคือกันเลยป่ะเนี่ยเต้าแค้นกับเต้าอิง
เอาชุดเดียวกัน
เต้าแค้นกับเต้าอิง
ชมพูเหมือนกันเลยไหม
เขาใส่มาแมทกันเหรอก็จิขึ้นเวทีใช่ไหม
เออเดี๋ยวมันก็จะเอาให้คุณโดแล้วบัดนี้มันหาวเถอะเด้อยามสาวแลนด์มัน
ออกกำลังกายเหรอ
อืมออกกำลังกาย
พาป๊าป๊าไปวิ่งเหรอ
วันนี้ว่าจะพาไปฉีดวัคซีนเขาบอกว่าต้องรอให้มันครบสี่ห้าวันก่อนเพราะมัน
เอาพอนนไปหา
พอนนพอนนลูกทำมาฮัลโหล
พรุ่งนี้ไปกี่โมงลูกวันนี้คงไม่ดึก
เอาได้บอกมีงานได้บอกมีงาน
เอามือดิพ้นฝนตกดิ
มันต้องเบิดขึ้นเด้
โอ้ต้องเมื่อคืนเลยแต่มันเอาเลยเลย
หยอกหมาได้หยอก
สายเรียนตกนะ
หยอกหมาเนี่ย
แม่นมาหลัง
เนี่ยเฮ้ยหนักกันเฮ็ดแต่มองหลอดเด่นไหม
เอาทั้งหมดทั้งหมดนะครับ นับหนึ่งถึงสามกลับหลังกล้องหันเลยนะครับ
โอ้
มาเร็วลูกมา
ทะเบียนหยัง
ไม่เอาวิ่งกินได้ลองไม่ไม่ได้เหมือนเดิมมาแล้วนี่เต็มระบบ
มาปอกพี่มาปอกพี่
มันต้องการไฮเดอร์มันเตอร์
โอ้ยขืนกล้องไหล
โอ้ยเดี๋ยวนี้โอ้ยขวดเขาดีดีดิของพ่อสียังก่อมาน่ะนะพ่อจีเลี้ยงพ่อเอาไปน้ำดิสียังไงสียัง
อลิส
สียังก่อนเอาเพิ่นบ่บอกน้ำเรียกบ่ได้จักเพิ่นให้บ่ให้ได้อบ่ได้เด้อ
พิธีทีซาวสาวน้อยระเบิดโชว์ OFFiCIAL
อืมป้า
เดี๋ยวไปตัดออก
ฝากพี่น้องครับอย่าลืมกลุ่มกับอุ้งอิงไว้นะครับ
มือมือให้เบิ้งเนี่ยเนาะ
มือในเบื้องบางช่วงบางตอน
เออพี่น้องมือให้เบิ้งฉากบางช่วงบางตอน
โชว์บางช่วงบางตอน
สู้บางช่วงบางตอน เอาจากหน่อยซะบ่เนาะเอาจากยิ่งซะบ่
เอาแม่
นอนหลาย
ไอ้กินบ่แม่
ไหน
ไปหาหมอไปหายเจ็บ
เราบ่ได้หาหมอได้หล่ะใส่ลากินยา
หมอกินยาเอาดีขึ้นแล้วเนาะหายบ่ปะเนี่ย
อาจารย์
นะครับฝากช่องด้วยนะครับคนไหน
นี่ลาร้านที่ไหนลูก
ไปเด้อมืออื่นไป
เมื่อสรุปแล้วคือเราติดงานใช่ไหมเราต้องถ่ายใช่ไหมอยากไปอะอยากไปอลังการ
ไม่ตี
เอา
นี่ดีลีทดีลีทโอ้กระชากกระเห็นเต็มๆเลยในแว่นตาเนี่ย
ทายเอาทายเอาประเด็นนี้ทายเอาเห็นชาก็วัน
เอา เอ้ยมีคนซูมมีหลีด้วยนี่
หายากนะเสียงเลย
ระวัง
หมุนก็บ่ได้เอาหมุนบ่ได้เอา
ต้องถ่ายอย่างนี้
เอาไปทายก็ทายเอาเด้อละมันตาเนี่ยทายตอนหนาเลย
เอาหนึ่งสองสาม
ปาดเห็นอีหลี
เอา ยามไม่ถ่ายผมเลยเหรอ ไม่หันกล้องมาถ่ายผมเลยเหรอ
เดี๋ยวมีสายด่วนเข้ามา
เอาแล้วเขาจูไปใส่จ้ะ
พ่อโจกำลังเข้ามา
อะไรนะ
สะท้อนแว่นไง สะท้อนแว่น
มันหลายสีเฉยๆไม่เป็นไรไม่เห็น
เขาซูมนะ
ปา
คนดูเขาซูมนะ
ดไปไป
หันไปคุณหมอ
เอาสะท้อนแบนเด้อ
เอาไปทายก็ได้เอาที่ละเนี่ยแว่นตาใส่แว่นตา
เอาแต่เราไม่ได้ถ่ายค่ะ
รถเขาบ่ได้ครับ มาแล้วแต่เขาบ่ได้ครับ
เข้าใส่บ่ได้
หน้าบ้านครับ รถจอดเต็ม
มี
รถไฟ
เฮ็ดจังไดให้ประกาศได้บี
รถทุกคันเลยครับ
ต้อง
ไปใช่ล่ะ
ครับพี่บี
อืม
เนียนครับ ไปล้างห้านครับ
แม่อยู่นี่นะลูก
มันเปียกเนี่ยแม่มันเปียก
เปียก
เปียก
เปียกเล่นไม่ได้นะลูก
ปาด
อืม
มองหลอดเว่นไหมอันนี้ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวานหน่อยลูก
อาลีสลูกบ่เป็นอาอิง เปิด
เดี๋ยวนะครับประกาศนะครับ รถคันไหนนะครับที่จอดอยู่หน้าบ้านนะครับอยู่หน้าเพื่อนๆให้หน่อยนะครับรถเครื่อ มาแล้วเข้าไม่ได้ครับ ขอบคุณครับ
รถเครื่องเสียง
ได้ยินแล้วอย่าเฉยนะครับ เราจะไม่ได้ซ้อมนะครับ
รถคันไหนนะครับ ที่จอดอยู่หน้าบ้านนะครับรบกวนไปเคลื่อนให้หน่อยครับรถเครื่องหกล้อเข้าไม่ได้ครับ
รถที่จอดอยู่ตามถนนเลย
อ้าว
ด่วนเลยนะครับไม่งั้นไม่ได้ซ้อมนะครับ
มอสบอกรถที่จอดอยู่ตามถนนเนี่ยออกทุกคันเลย
รถที่จอดอยู่ถนนนะครับเอาออกให้หมดเลยนะครับ
พี่ชม
รถเข้าไม่ได้นะครับ
แล้วก็น่าจะอ่าพี่พี่ๆนั่นแหละพี่พี่ๆไปเยอะอยู่ไงรถน่ะไปเยอะอยู่พี่ตรงพี่ตัง
เมีย นี่เขาจะใส่ระบบจริงทุกอย่าง
ฝากฝากทางนู้นดูแลเนี่ย
ถนนบ้านเราหรือถนนในบ้าน
ฝากทางนู้นดูแลให้แล้วไม่ต้องห่วง
เที่ยงบันไป
วัดโจ
ด่วนเลยนะครับ
วัดโจไปบอก
ไม่งั้นไม่ได้ซ้อมนะครับ
ไฟสื่อไปมันไปมันเป็น
เนี่ยครับผมใส่แต่ระบบที่ตู้พี่เอไม่ได้ใส่แต่จอดอยู่
รบกวนด้วยนะครับขอบคุณครับ
บ้านรถเครื่อง ไม่ใช่รถมอไซค์คนคนละเครื่อง นี่คุณครูหมอนอิงนี่
ไม่ใช่คันนี้นึกว่าคันนี้
หันหันหัน
นี่ดีกว่ารถเครื่อง
ก็ว่ารถเครื่องเนาะอย่าไปเดี๋ยวเดี๋ยว
รถ
โอ้
แว่นแว่นตาอุ้งอิงก็เฉลยแห้งเด้อ
ยปวดจะเฮาเด้อ เออ
ก็เลยแบบ
เอาอยากทายก็ทายเอา
ได้อีกแล้ว
ก่อนยิงงานทั้งหมด
เออ
เป็นแม่นตาเนอะ
อ๋อรถรถนั่นพอนไปแล้ว
นั่น
โอ้ย
อย่าไปดึงเสื้อพี่ลูก
แต่ถ่ายได้นะถ่ายได้
อืม
แต่ว่าลงไม่ได้แค่นั้นเอง
เออบอสโจไม่ได้ห้ามไม่ถ่าย
เอาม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 า
ไม่ได้ห้ามถ่าย ถ่ายเลย
โอ้ย
ถ่ายเต็มที่เลย
ไม่ได้ถ่ายเวทีเลยค่ะ มันติดแว่นตาอุ๋งอิงค่ะ
ถ่ายเลย
อืม
ถ่ายได้เลยแต่ว่าแค่ลงไม่ได้แค่นั้นเอง
สมยัง สมโอปะส้มโอไหม
สม สมหมู
นี่ส้มโออยู่นี่
สมปลา
ส้มโออ่ะ
สมตอน
เอาไหม
มีของหวานบวชปกอื้อ
สมเนี่ยสมต้น
เฮ้ยเอาสายด่วนเข้ามาแล้วรถเครื่องไฟไปจอดแถวบ้านนี่อุ๋งอิงอุ๋งอิงขยับรถด้วยลูก
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวคลิปนี้หนูฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวรถเครื่อง เครื่องเสียงสิมาแล้วค่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งใหม่ ขอบคุณค่ะ